ที่ทำงานที่นอร์เวย์เนี่ยหายากไหม ยากง่ายก็แล้วแต่บุคคลเนาะ จะว่ายากก็ยาก จะว่าง่ายก็ง่ายนะคะ แล้วแต่บางคน แต่ถ้าไม่เลือกก็ง่ายแหละ เส้นสายก็สำคัญเนาะ คนรู้จักก็สำคัญในการที่ ทำงานอยู่ที่นี่ค่ะ ถ้าเรามีเพื่อนมีคนรู้จักเราก็จะได้งานเร็ว มันก็คือเส้นอย่างหนึ่งเนาะ เส้นน้อยเส้นใหญ่แล้วแต่ว่า นั่น แต่เส้นนี้ไม่ได้จ่ายตังค์นะ <laughs> หมายถึงว่ามีเพื่อนเยอะเราก็สามารถแนะนำกันไปทำได้อย่างนี้ค่ะ ก็จะได้งานเร็วงานน้อย อันนี้จะมาโชว์ส้มเนาะ ส้มก็คือทองคำนี่แหละค่ะ ขอให้ทุกคนนะ โชคดีมีชัยเนาะ ทำอะไรก็สุขสมหวังก็แล้วกัน นางงามส้มเห็น ไปทั่วแคว้นแดนอีสาน ไม่ใช่นะ ไปทั่วแคว้นแดนเมืองนอกเมืองนาในไปกอบเงินทองกลับบ้านเรานะ ขนเงินกลับประเทศเรานะ แต่แล้วทุกคนใช่ไหม ขนไปพ่อเขาแม่ก็เหมือนกับขนเงินกลับบ้านเรา ขนเงินกลับประเทศเราไปอย่างนั้นนะคะ ใช่ไหมล่ะ หาเงินในแรงงานอยู่ต่างประเทศนี่เขาต้องให้เกียรตินะ บางทีเปิดทางให้หน่อยแบบว่าเข้าประเทศนะ เปิดเส้นทางแบบรู้ว่าเขาถ้า เปิดให้พิเศษหน่อย <laughs> เพราะเราไปขนเงินกลับมาหาน่ะ ไม่ว่าจะเป็นเมียต่างชาติก็ตาม เราก็ขนไปนะ ไปทำนู่นทำนี่บ้านเราก็เหมือนกับขนทองคำขนเงินออกไป อย่าไปฝากทองคำไว้กับใครถ้าฝากทองคำไว้ผิดคนน่ะ ถ้าไปฝากเขาก็เอาของเราหมดนะ เห็นไหม พูดถึงเรื่องทองคำ เป็นเรื่องปกติของคนที่คอร์รัปชันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ต้องไม่เก็บไว้กับตัวเอง เขาก็ต้องหาทางหลบหลีกเพราะว่าเงินนั้นไม่บริสุทธิ์ หรือว่าอะไรก็ตาม ทีนี้เนี่ยก็ค่อยๆดูไปก็แล้วกัน <laughs> โอ้ยมันเป็นเรื่องปกติของคนที่ขี้โกงเขาก็ต้องหาทาง ซ่อนเงื่อนซ่อนงำแต่ความลับมันไม่เคยมีในโลกสำหรับคนที่ไม่ดีนะ แบบว่าคนที่ กินดินกินทรายกินน้ำบัดนี้ตอนแก่มันอะได้แบกดินแบกทรายนะ ได้แบกแบบว่า แน่นอนอาจจะแบกด้วยโรคภัยไข้เจ็บด้วย แล้วก็ไม่มีความสุขตลอดชีวิตถึงมีเงินก็ตาม คนโกงคนอะหมายถึงเป็นหนี้เป็นสินเขาอะอย่าคิดว่าชีวิตจะราบรื่นนะ อุปสรรคเพียบเดี๋ยวก็เข้ามามันก็ไม่ดีนะ สรุปแล้วก็อย่าเป็นคนโกง เพราะว่าตายไปเอาดินกลบหน้าชื่อของความเป็นโกงกินมันก็ยังอยู่ตรงนั้นเข้าใจไหม แต่สมัยนี้เนาะ พูดเรื่องหนึ่งไปเรื่องหนึ่งเขาจะจับใครได้หนึ่งบ่ได้บ่ได้ ไปทั่วแคว้นแดนอีสาน ไปร่วมงานเป็นหมอแคน เราอยู่ไสไปเป็นเมืองขอนแก่น เมืองขอนแก่นเป็นเมืองหมอแคน ของอีเมืองขอนแก่นนะเป็นเมือง เป็นบ้านเกิดพ่อแม่โชคนะ ว้าย ขอนแก่นนะ เห็นไหม <laughs> ไปหมอแคนอยู่เมืองบ้านไหนนั่นน่ะ มาเถอะเนาะ โอ้ย ว่าจะมาบอกนี่ คุยเรื่องนั้น คุยจากเรื่องหนึ่งไปเรื่องสองและเรื่องสามที่นี่ที่เดียว คือแม่โชคนี่แหละค่ะ สวัสดีสวยๆ ค่ะ จะให้ซิมโซไหม โอ้ โอเค ซิมโซก่อน บัง